สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะ ก็วันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวคลิปที่แบบว่าดีเลยดีมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนมาฟังเลยฟังมากๆนะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยสอบถามเข้ามานะครับ แล้วก็ อาจจะแบบว่า เอ๊ะ ยังไม่ค่อยเข้าใจมากนะครับ แต่ก็มีความเข้าใจอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ อาจจะ เอ๊ะ เหมือนจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจหน้านะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยอาจารย์ริชาร์ดก็อยากจะชวนทุกคนนะครับ มาเรียนรู้เรื่องราวแบบว่าดีๆมากเลยนะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย เหมาะมากกับเจ้าของกิจการนะครับ หรือว่าคนที่ทำธุรกิจ และที่สำคัญเลยนะครับ เนื้อหาที่อาจารย์จะอธิบายต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับ จะมีประโยชน์มากๆเลย สำหรับ คนที่ต้องการใช้ข้อมูลทางการเงินนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย คนที่เรียนใน สาขาบัญชีหรือคนที่ทำบัญชีจริงๆเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นคนที่มีหน้าที่ ในการจัดทำข้อมูลนะครับ ซึ่งข้อมูลที่จัดทำมาแล้วนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่ว่าคนที่เอาไปใช้อ่ะนะครับ เอาไปใช้แล้วเกิดประโยชน์มากขนาดไหนนะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยจะบอกเทคนิคแล้วก็วิธีการในการใช้เครื่องมือ หรือรายงานทางการเงินตัวนี้ให้เกิด ประโยชน์มากที่สุดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกิจการจะประสบความสำเร็จ หรือไม่สำเร็จเนี่ยก็อยู่ จาก เนื้อหาตรงนี้แหละ นั่นก็คือการวิเคราะห์นะครับ รายงานทางการเงิน นะครับทำไมเราต้องมาวิเคราะห์รายงานทางการเงิน อาจารย์ริชาเนี่ยก็อยากให้พวกเราได้ย้อนกลับไปดูนิดนึงนะก่อนที่จะไปเรียน คือก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในเนื้อหาของทุกตัวเนี่ย อาจารย์อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ย ได้ทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเราอ่ะ จะเรียนเรื่องนี้เราจะเรียนไปเพื่อ อะไร เพราะว่าถ้าเราเข้าใจเนี่ย ถ้าเราเข้าใจ concept คือเหมือนกับเรารู้เป้าอ่ะว่าเฮ้ยเรากำลังจะเรียนเรื่องนี้ไปเพื่อ แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราทำเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น มากๆเลยอย่างเช่น สมมุติว่าอาจารย์บอกว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวป่า ทุกคนก็คงไม่มีใครเตรียมบิกินี่ทูพีซชุดว่ายน้ำไปถูกต้องไหมลูกเพราะเรากำลังจะไปเดินป่า ดังนั้นพวกเราทุกคนก็จะตระเตรียมชุดที่เหมาะสมกับการเดินป่านะครับ หรือว่าคงไม่มีใครใส่เสื้อโค้ชนะครับ ที่ไป โซนทางแบบว่าหนาวเหน็บหรือว่าเอา สกีเอาไปเล่นหิมะไม่ใช่ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นทุกคนเนี่ยจะได้ตระเตรียมข้อมูลหรือว่าจะต้องรู้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่เราจะได้เรียนเรื่องนั้นน่ะได้อย่างประสบความสำเร็จและก็ง่ายด้วยนะครับ อาจารย์ก็เลยอยากให้พวกเราได้ทำความเข้าใจ ในเรื่องนั้นๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนวิธีการทำในเรื่องนั้นๆนะครับ อย่างเช่น อีกตัวอย่างหนึ่งที่ยกง่ายๆมากเลยก็คืออย่างสมมุติอาจารย์อยากจะชวนพวกเราเนี่ยทำข้าวผัด นะครับเราก็จะได้ เตรียมวัตถุดิบสำหรับข้าวผัดไม่ใช่ว่าเราไปเตรียมวัตถุดิบสำหรับแกงส้มนึกออกไหมสุดท้ายแล้วเราทำข้าวผัดดังนั้นการที่เราไป เตรียมข้อมูลเยอะแยะเนี่ยก็จะเสียเวลาเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเรียนกันในทุกๆครั้งและทุกๆครั้ง อาจารย์ริชาจะชวนพวกเราเนี่ย ชวนคิดพวกเราก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะครับแล้ว concept ของเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงข้อมูลตรงนี้ลูก กิจการหนึ่งกิจการนะครับ กิจการหนึ่งกิจการนะครับ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกเนาะในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่มีการดำเนินธุรกิจ ก็จะมีการจัดทำการ บันทึกบัญชี เสร็จแล้วข้อมูลที่บันทึกได้ทั้งหมดนะครับจะออกมาเป็น รายงาน ทางการเงิน Financial Statement หรือบางทีเราเรียกว่า Financial Report นะครับ มันก็จะเป็นรายงานทางการเงินของกิจการอาจารย์ริชาร์ดบอกแล้วนะครับว่ารายงานทางการเงินของกิจการเนี่ยมันก็จะออกมา ในรูปแบบ2รูปแบบใช่ไหมครับ แบบคร่าวๆกว้างๆก่อนนะครับแบบแรกเนี่ยเราเรียกว่า งบแสดง ฐานะการเงิน ตอนนี้เราเข้าใจหรือยังครับว่างบแสดงฐานะการเงินคืออะไรถ้ายังไม่เข้าใจเนี่ยมันจะเรียนลำบากนะ แต่เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้นะครับว่างบแสดงฐานะการเงินเนี่ย คือรายงานทางการเงินประเภทหนึ่ง ซึ่งพอเราไปอ่านปุ๊บเนี่ยรายงานทางการเงินเล่มนี้มันก็จะบอก ฐานะของกิจการนะครับว่ากิจการของเราอ่ะ มีฐานะเป็นอย่างไรซึ่งคำว่าฐานะเนี่ยมันจะออกมาเป็นแค่สองฐานะลูกรวย กับจนมันจะไม่มีจนกับจนจนอย่างเงี้ยนะอันนี้คือฐานะเดียวกันนะครับแต่มันเป็นการย้ำเฉยๆว่าจนหรือว่ารวยกับรวยรวยอย่างเงี้ยไม่มีรวยก็รวยจนก็จนดังนั้นฐานะของกิจการจะมีแค่สองฐานะไม่มีฐานะกลางๆปานกลางไม่มีนะครับก็คือรวยกับจน รวยกับจนเนี่ยเทียบกับตรงไหนก็คือเทียบกับสินทรัพย์กับหนี้สินถ้าสินทรัพย์เยอะหนี้สินน้อย สินทรัพย์เยอะหนี้สินน้อยคือ รวยนะครับสินทรัพย์น้อยหนี้สินเยอะจนนึกออกไหม เนี่ยการเทียบกันแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าการประเมินนะครับแล้วก็หรือการวัดประสิทธิภาพของฐานะทางการเงินพูดง่ายๆก็คือการเปรียบเทียบ อัตราส่วนทางการเงินเนี่ย สมมุติเราอยากจะรู้ว่ารวยหรือจนใช่ไหมเราก็เอาข้อมูลที่เรามีมาเปรียบเทียบกัน นะครับแบบนี้เราก็จะรู้ว่าเรารวย เราเอาสินทรัพย์กับหนี้สินมาเปรียบเทียบกันเราก็จะรู้ว่าเราจนเนี่ยแหละครับเราถึงเรียกว่า อัตราส่วนทางการเงินก็คือเป็นอัตราส่วนของข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วก็เอามันมาเปรียบเทียบกัน นะครับแค่นั้นเอง นะดังนั้นเรื่องของอัตราส่วนทางการเงินเนี่ยก็จะว่าด้วยเรื่องพวกนี้แหละคือเราจะเอาข้อมูลของงบการเงินของเราอะ ข้อมูลในงบการเงินนะลูกจะมีอยู่แค่2งบคืองบแสดงฐานะการเงินนะครับแล้วก็งบกำไรขาดทุน แค่2งบนี้นะครับนำเอา2งบนี้เนี่ยมา คำนวณเพื่อที่เราเนี่ยต้องการอัตราส่วนทางการเงินเพราะอัตราส่วนทางการเงินช่วยเราอะไรครับหนึ่งช่วยเราวัด นะครับช่วยเราเนี่ยในการวัด ผลการดำเนินงาน หรือฐานะของกิจการนะครับเป็นการวัดผลว่ามีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการมากน้อยขนาดไหนอย่างเช่นอย่างที่อาจารย์บอก เรามีข้อมูลทางการเงินเราอยากจะรู้ว่ารวยหรือจนเราก็เอาอัตราส่วนทางการเงินเนี่ย มาจับนะครับว่า คำนวณออกมาแล้วหรือว่าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยกิจการเรารวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นไอ้ส่วนของ งบแสดงฐานะการเงินอ่ะเขาจะบอกฐานะของกิจการนะครับว่ารวยหรือจนนะอันนี้คือตัวแรก ตอนนี้พวกเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ถ้าเราอยากจะรู้ฐานะของกิจการให้ไปดูที่งบแสดงฐานะการเงินนะครับอันที่สองครับ ตัวที่แสดงงบกำไรขาดทุนเราเปิดบัญชีนะครับเราเปิดรายงานงบกำไรขาดทุนปุ๊บ พอเราอ่านเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะได้คือเราจะทราบผลการดำเนินงานของกิจการ พูดง่ายๆนะครับก็คือทำธุรกิจไปแล้วเนี่ยมีผลเป็นอย่างไร ซึ่งผลของกิจการเนี่ยนะครับ ผลของกิจการนี้นะครับก็จะมีอยู่แค่2ผล คือถ้าคุณไม่ได้กำไร คุณก็ขาดทุนไม่มีเท่าทุนนะลูก ไม่มีแบบเท่าทุนเป๊ะอะไรไม่มี บาทหนึ่งก็ถือว่ากำไรหายไปบาทหนึ่งก็ถือว่าขาดทุน นะครับดังนั้นกำไรหรือขาดทุนเนี่ยนะ ตัวของงบกำไรขาดทุนจะเป็นตัวบอกนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูต่ออีกนิดนึงนะ ถ้าเป็นงบกำไรขาดทุนนะครับเวลาที่เราจะดูกำไรขาดทุนเนี่ย เราจะดูข้อมูล เปรียบเทียบระหว่างโทษทีครับ เปรียบเทียบระหว่างกำไรขาดทุนเปรียบเทียบระหว่างกำไรขาดทุนงงไหมงงใช่ไหม เพราะว่ามันผิดไงกำไรขาดทุนเปรียบเทียบโดยเทียบกับรายได้ กับค่าใช้จ่าย vs กัน ถ้ารายได้มากกว่า ก็กำไรถูกไหม รายได้น้อยกว่าก็ขาดทุน นะครับ ทีนี้งบแสดงฐานะการเงินเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่า เราก็จะเปรียบเทียบตัวของสินทรัพย์หนี้สินใช่ไหม ดังนั้นงบแสดงฐานะการเงินนี้นะครับ มันจะแสดงข้อมูล3ตัวคือสินทรัพย์ หนี้สิน และทุน โอเค ทีนี้พวกเราเข้าใจแล้วเนาะฮะเข้าใจแล้วเนาะ <laughs> เด็กๆถามว่าเข้าใจเรื่องอะไรเข้าใจว่านะครับถ้าเกิดเราทำธุรกิจนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำเลยคือเราจะต้องทำการดูข้อมูลคือรายงานทางการเงินของเรานะครับ ว่ารายงานทางการเงินของเราเป็นอย่างไรทำไมเราต้องดู รู้ไหมลูกทำไมเราต้องดูเพราะว่ากิจการของเราเนี่ย นะครับเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเราต้องมีการ วางแผนถูกต้องไหมครับ เราต้องมีการวางแผนว่าเอ๊ะเราจะวางแผนไปยังไงดีนะครับกับธุรกิจของเรานะครับวิเคราะห์ออกมาแล้วรายได้ตัวไหนเยอะรายได้ตัวไหนน้อยนะครับรายได้ตัวไหนควรปล่อยตัดทิ้งไม่ต้องหารายได้เพิ่มนะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายตัวไหนมันเยอะค่าใช้จ่ายตัวไหนมันน้อยนะครับหรือว่าตรงไหนที่สามารถลดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นการวางแผนอันที่สองก็ต้องมีการควบคุม นะครับ นะควบคุมค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยว่าเอ๊ะเราจะควบคุมค่าใช้จ่ายแบบนี้ยังไงเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของเรา นะครับ โอเคไหมสุดท้ายก็ประเมินผล วางแผนควบคุมแล้วก็ประเมินผล ซึ่งเราจะทำทั้ง3อย่างนี้ได้เนี่ยนะครับเราต้องอาศัยสิ่งที่เราเรียกว่าข้อมูลครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะได้เนี่ยก็คือจะได้มาจากรายงานทางการเงินนั่นแหละ นะครับทีนี้ เวลาที่เราไปอ่านรายงานทางการเงินเนี่ยบางทีก็เสลอเสลอเซ่อเซ่อซ่าซ่านึกออกไหมก็เอ๊ะไม่รู้จะอ่านตรงไหนไม่รู้ประโยชน์ของรายงานทางการเงินเนี่ยจะดูตรงไหนก่อนดูตรงไหนหลังนะครับดังนั้นเขาก็เลยว่าโอเค ไม่ต้องคิดเยอะนะครับให้เอารูปแบบ เครื่องมือเอามาช่วยในการวิเคราะห์นะครับ เราจะวิเคราะห์โดยใช้เครื่องมือ เครื่องมือที่ว่าคือไม่ใช่เครื่องคิดเลขนะลูกแต่เครื่องมือที่ว่าเนี่ยคือเครื่องมือทางการเงินนะครับเป็นเครื่องมือที่เราเอามาช่วย ในการวิเคราะห์รายงานทางการเงินเครื่องมือตัวนั้นเราเอิ้นว่าตึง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  เครื่องมือตัวนี้นะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับเราเรียกว่าอัตราส่วน ทางการเงิน ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า financial ratio แต่ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะเรียกกันสั้นๆว่า ratio นะครับ ง่ายๆเลยนะ เวลาที่เราจะคำนวณเพื่อหาอัตราส่วนทางการเงินเนี่ย นะครับเขาก็จะมีทั้งหมด4รูปแบบในการคำนวณ นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าไอ้4รูปแบบนี้เราคำนวณอะไรบ้าง คือถ้าเราสามารถ เอาเครื่องมือตัวเนี้ย มาคำนวณรายงานทางการเงินของเราได้เนี่ย4รูปแบบเนี่ยก็ cover แล้วก็ครอบคลุม ข้อมูลทั้งหมดของกิจการของเราแล้วนะครับดังนั้นเราจะ ถามว่าอัตราส่วนทางการเงินเนี่ยเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยเราจะวิเคราะห์ทั้งหมด4รูปแบบนะลูกจำไว้แค่นี้ เราจะวิเคราะห์ทั้งหมด4รูปแบบ เดี๋ยวมีรูปแบบอะไรบ้างเราค่อยมาดูกันนะครับแต่การคำนวณอัตราส่วนทางการเงินนี้นะครับ4รูปแบบเนี่ยก็จะแตกต่าง กันตามวัตถุประสงค์ คือเราอยากจะรู้เรื่องอะไร เหมือนเวลาเราเปิดไพ่ทำนายยิปซีอ่ะนึกออกไหมคือมันไม่ใช่เปิดไพ่ใบเดียวแล้วชีวิตชะตาชีวิตทุกอย่างจะอยู่ที่ขึ้นที่ไพ่ใบนี้ก็ไม่ใช่นึกออกไหม เราอยากจะรู้ความรักเปิดกองนี้เราอยากจะรู้เรื่องของสุขภาพเปิดกองนี้เราอยากจะรู้เรื่องของการเงินเปิดกองนี้เราอยากจะรู้เรื่องของการงานเปิดกล่องนี้อะไรอย่างเงี้ย การวิเคราะห์รายงานทางการเงินก็เช่นเดียวกันเวลาเราใช้เครื่องมือเนี่ยเครื่องมืออย่างหนึ่งก็จะเหมาะกับวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งอย่างเช่นสมมุติว่าเราต้องการวัด เขาเรียกว่าวัดสภาพคล่องอย่างเงี้ยแต่เราเอาไปเอาสูตรประสิทธิภาพการชำระหนี้ หรือประสิทธิภาพของการจำหน่ายสินค้ามามันก็ไม่ใช่ไงมันคนละเรื่องนึกออกไหม นึกออกไหมดังนั้นเวลาที่เราจะวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินในเรื่องใดก็แล้วแต่ให้ดูจุดประสงค์ครับ ว่าจุดประสงค์ของเราเนี่ยต้องการอะไรแล้วเราค่อยไปดูสูตร การคำนวณในรูปแบบนั้นๆนะครับว่าถ้าเป็นเรื่องนี้นะถ้าเป็นสภาพคล่องนะเราจะใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับถ้าเป็นในเรื่องของความสามารถในการ ชำระหนี้อะไรเงี้ยเราก็จะดูเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีรายละเอียดของมันอยู่แต่ให้เรารู้แค่ว่า เวลาที่เขาวิเคราะห์ทางการเงินเนี่ยเขาจะดูจุดประสงค์ก่อนว่าเราต้องการข้อมูลไปทำอะไร นะครับ จุดประสงค์ของเรานะครับคือเราต้องการข้อมูลไปเพื่ออะไร นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จะคำนวณอะไรแล้วก็เอาทั้งหมด4รูปแบบเลย นะครับทีนี้การ เปรียบเทียบเนี่ยโดยใช้อัตราส่วนทางการเงินเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าการเปรียบเทียบซึ่งการเปรียบเทียบข้อมูลเนี่ยนะครับเราจะเปรียบเทียบอยู่2แบบอันนี้ ตั้งใจฟังนิดนึงนะลูก เวลาเราเปรียบเทียบรายงานทางการเงินนะครับเราจะเปรียบเทียบ2แบบ แบบที่1นะครับ เราจะเปรียบเทียบในส่วนของ อดีต ปัจจุบัน คือเรื่องของเวลาครับ time คือเราดูตัวเราเองนะครับลักษณะแบบนี้คือเป็นการดูกิจการของตัวเองหรือกิจการของ คู่แข่งขันก็ได้นะครับแต่เราจะเทียบจากเวลาคือเทียบในส่วนของตัวเราเอง นะครับจะเทียบจากเวลาก็คือ ปีที่แล้วปีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะปีข้อมูลของปีที่แล้วกับข้อมูลปีนี้มันก็เป็นการคาดการณ์ข้อมูลของปีหน้าได้นึกออกไหมครับดังนั้นตัวของ การเปรียบเทียบเนี่ยนะครับเขาจึง ชอบเอามาเปรียบเทียบอันแรกคือเปรียบเทียบเรื่องของเวลานะครับ ส่วนมากเขาจะเปรียบเทียบเรื่องของเวลานะ วันนี้เดือนนี้ของปีที่แล้วนะเคยได้ยอดขาย 10% ปีนี้นะครับยอดขายตกลงเหลือ 8% นะครับเนี่ยเป็นการเปรียบเทียบกันแสดงว่าดำเนินธุรกิจดีมากเลยยอดขายตกลงนะครับเห็นไหม ยอดขายก็จะเป็นตัวบอกว่าอ๋อผลการดำเนินงานของเราเป็นอย่างไรนะครับ ต่อมาครับเป็นการเปรียบเทียบระหว่างกิจการ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการ cross section นะครับ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างกิจการ ในอุตสาหกรรม คล้ายกัน ไม่ใช่เอาโรงงานปลากระป๋องไปเปรียบเทียบกับ โรงงานเย็บเสื้อโหลก็ไม่ได้นึกออกไหม เอาโรงงานที่ผลิตถ่านไฟฟ้าไปเทียบกับโรงงานที่ผลิต ถ่านสำหรับร้านหมูกระทะถ่านอัดแท่งก็ไม่ได้เพราะว่ามันคนละอุตสาหกรรมกันนะครับคนละประเภทกัน นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นลักษณะของธุรกิจที่มีความใกล้เคียงกันนะครับในอุตสาหกรรมเดียวกันแบบนี้ลักษณะแบบนี้เราสามารถเปรียบเทียบได้นะครับ โอเคไหม ทีนี้ หลังจากที่เราเนี่ยพอเข้าใจแล้วว่าเราเนี่ย ทำ ratio เพื่อที่เราต้องการเปรียบเทียบข้อมูล เปรียบเทียบข้อมูลเพื่ออะไรเพื่อหนึ่ง เราจะได้รู้นะครับว่าสุขภาพของเราเป็นยังไงคือมันเหมือนกับว่าไอ้เนี่ยมันเป็นเครื่องมืออ่ะ คือรายงานทางการเงินอ่ะมันคือรายงานใช่ไหม มันคือรายงาน เวลาเราอ่านรายงานทางการเงินอ่ะมันก็จะปวดหัวเพราะว่ามันมีแต่ตัวเลขกับตัวหนังสือ ดังนั้นเขาก็เลย หาเครื่องมือเข้ามาช่วยในการอ่านรายงานทางการเงินนั้น นะครับซึ่งเราเรียกเครื่องมือตัวนั้นว่า อัตราส่วนทางการเงินโอเคนะครับ ทีนี้อัตราส่วนทางการเงิน อาจารย์ริชาร์ดบอกไปแล้วว่า อัตราส่วนทางการเงินเนี่ยจะมีทั้งหมด4ประเภทนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อัตราส่วนทางการเงินเนี่ย นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูประเภทของอัตราส่วนทางการเงินอาจารย์ของพวกเรามานี่ก่อน นะครับอัตราส่วนทางการเงินเนี่ยก็จะเหมาะกับใครและใครเป็นคนใช้นะครับอาจารย์ขอแบ่งนะคนที่ใช้ข้อมูลทางการเงินของเราเนี่ยออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มที่1เนี่ยอาจารย์เรียกว่ากลุ่มผู้ใช้ภายใน นะครับภายในก็คืออยู่ในกิจการของเราเนี่ยแหละ นะครับ แป๊บนึงนะครับ ผู้ใช้งบการเงินภายในนะก็จะอยู่ในกิจการนี่แหละนะครับก็จะมีใครล่ะผู้บริหารเจ้าของ นะครับ หัวหน้าแผนกหัวหน้างานพนักงานผู้ถือหุ้น อันนี้คือกลุ่มของ ผู้ใช้ข้อมูลภายใน ทีนี้ก็จะมีกลุ่มหนึ่งคือผู้ใช้ข้อมูลภายนอก ก็จะพวกหน่วยงานรัฐ นะครับแล้วก็ ในส่วนของ เจ้าหนี้ เจ้าหนี้ที่อยากจะปล่อยกู้เรานะครับเขาก็ต้องมาดูข้อมูลของกิจการของเราว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้คือภายนอกนะครับอันนี้คือภายใน โอเคนี่คือผู้ที่ใช้ นะครับ <coughs> โทษทีนะครับทีนี้ รายงานทางการเงินเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็น4กลุ่ม อยู่ที่ว่าเป้าหมายที่เราต้องการข้อมูลเนี่ยหรือว่าใช้ข้อมูลเนี่ยนะครับมีเป้าหมายอย่างไร นะครับก็อยู่ที่ประเภทของรายงานทางการเงินเนี่ยแหละคือเลือกใช้ให้มันถูกว่างั้นเถอะ นะครับอ่ะตัวแรกก่อน ตัวแรกเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นการวัดความสามารถของกิจการนะครับในการหมุนเงินนะครับเราเรียกว่าอัตราส่วนสภาพคล่อง อัตราส่วน สภาพคล่อง กลุ่มนี้เนี่ยนะครับเราก็จะดูในส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนหนี้สินหมุนเวียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะดูความหมุนเงินนะของกิจการว่าเป็นอย่างไร นะครับ ทีนี้เรามาดู อันที่สองนะครับอันที่สองเนี่ย นอกจากสภาพคล่องดีแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาวัดนะครับในส่วนของการใช้สินทรัพย์นะครับว่าเราใช้สินทรัพย์เนี่ยคุ้มหรือไม่ นะครับเราเรียกว่าอัตราส่วน ประสิทธิภาพ อัตราส่วนประสิทธิภาพ การดำเนินงาน นะครับเราก็จะดูว่าเฮ้ย กิจการของเราอ่ะมีประสิทธิภาพดีไหมใช้สินทรัพย์คุ้มไหมอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้สภาพคล่องเนี่ยส่วนมากจะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับหนี้สินหมุนเวียนอย่างเงี้ยแต่ส่วนประสิทธิภาพ ของการดำเนินงานเนี่ยเราก็จะดูในส่วนของความสามารถนะครับในการใช้สินทรัพย์ ของกิจการนะครับว่ากิจการเนี่ยมีความสามารถในการใช้สินทรัพย์เนี่ย ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ อัตราส่วนของการดำเนินงานเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นประมาณ6เรื่องย่อยนะครับส่วนอัตราส่วนสภาพคล่องเนี่ยนะครับก็ประมาณ วิธีเนี่ยก็ วิธีเดียวมั้ง <laughs> วิธีเดียวสิว่าสภาพคล่องใช้วิธีเดียวนะครับอันที่3ครับ อัตราส่วน อันนี้ส่วนเจ้าหนี้จะชอบมากนะครับ อัตราส่วน ความสามารถ ก่อหนี้ โอ้โทษทีครับ ความสามารถในการ ก่อหนี้ นะครับ อันสุดท้ายครับ เขาก็จะดูอัตราส่วน ความสามารถ ในการ ทำ กำไร เรียบร้อยครับผม 4 เรื่องนี้นะครับก็จะมีวิธีการในการคำนวณที่แตกต่างกันและที่สำคัญเลย ผลที่ได้เนี่ยนะครับผลที่เราได้เนี่ยจากการใช้เครื่องมือทางการเงินเนี่ย ผลนั้นอ่ะมันก็จะ เป็นผลที่มีประสิทธิภาพเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราใช้สูตรในการคำนวณไงเราไม่ใช่คำนวณโดยการมโนหรือว่าจุดเทียนโปรยทรายอย่างเงี้ยเพื่อทำนายทายทักกิจการไม่ใช่เราเนี่ยทำการทำนายกิจการเนี่ย ด้วยเครื่องมือทางการเงินเหมือนเรากำลังจะดูหมอให้กิจการอะว่าเฮ้ยกิจการของคุณเนี่ยจะต้องทำอะไรในอนาคตแต่ก่อนที่เราจะ รู้ว่าเราต้องทำอะไรในอนาคตเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า เราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับข้อมูลของเราเป็นยังไง นะครับเพราะว่าเวลาที่เราไปทำรายงานทางการโทษทีครับเวลาเราไปทำการวิเคราะห์รายงานทางการเงินเนี่ยนะครับก็จะง่ายขึ้น นะก็จะง่ายขึ้น นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาลงรายละเอียดนะครับทีละส่วนเลยก็คือสภาพคล่องเนี่ย มีการคำนวณเรื่องอะไรบ้างนะครับอัตราส่วนประสิทธิภาพการดำเนินงานเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะครับอัตราส่วนความสามารถในการก่อหนี้มีเรื่องอะไรบ้างแล้วก็อัตราส่วนในการทำกำไรเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างอาจารย์ริชาขอแบ่งย่อยออกเป็นอีกสักประมาณ4 EP นะครับเพราะว่าเวลาที่เราดูเนี่ยเราจะได้เลือกดูได้เลยเช่นเราอยากจะรู้อัตราส่วนสภาพคล่องคุณก็คลิกดูเฉพาะอัตราส่วนสภาพคล่องนะครับหรือเราอยากจะรู้อัตราส่วนประสิทธิภาพในการดำเนินงานก็คลิกเฉพาะประสิทธิภาพในการดำเนินงานก็ย่นระยะเวลาในการกอเทปของพวกเราถูกต้องไหมลูกเพราะว่าเวลาที่พวกเราเรียนออนไลน์เรียนออนไลน์เรียนย้อนหลังเรียน YouTube สิ่งที่พวกเราเรียนคืออะไรลูกเปิดฟังเอ๊ะมันเยอะเกินไปเอาลบทิ้งนึกออกไหม เปิดฟัง เราเปิดฟังเปิดเรียนปุ๊บพอเยอะเกินไปเอาลบทิ้งนานเกินไงดังนั้นร่างกายของเราเนี่ยก็มีระยะเวลาน้อยๆนะครับในการจำวันละหน่อยเนี่ยดีนะ ดีกว่าจำทีเดียวเยอะๆอันนั้นมีสิทธิ์ลืมได้มากกว่าเยอะนะครับอ่ะโอเคดังนั้นเดี๋ยว EP ถัดไปนะครับเราจะมาคุยเรื่องของรูปแบบของอัตราส่วนทางการเงินนะครับแล้วก็สูตรในการคำนวณที่สำคัญเลยคือตัวอย่างในการคำนวณนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ริชัยก็คงต้องลาไปก่อนนะสำหรับเนื้อหาในส่วนของการ เขาเรียกว่าปูพื้นนะพรมแดงเลยนะของเรื่องของอัตราส่วนทางการเงินมานะครับมานะครับจุกรูจุกรูนะเรื่องนี้เนี่ยมีความสำคัญพอสมควรทีเดียวนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้อาจารย์เนี่ยทำคลิปดีๆต่อไปเพื่อพวกเราทุกคนนะครับ ใครมีปัญหาใครสอบถามข้อมูลสามารถสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage เรียนบัญชีครูริชาร์ดนะครับ หรือ YouTube ในคอมเมนต์ก็ได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปนะ ในเรื่องของการคำนวณอัตราส่วนทางการเงินแล้วก็ตัวอย่างด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ